โอเค คราวนี้ถัดมาเราจะมาดูกันในส่วนของ eukaryotic cell กันเนาะ eukaryotic cell มันก็คือเซลล์ที่มีนิวเคลียสถูกไหม คราวนี้เรามาดู organization หรือว่าการจัดระเบียบของมันก่อนนะครับ สมมุติว่าพี่มีเซลล์นะครับ พี่มีเซลล์ นะครับ ไอ้พวก eukaryotic cell เนี่ยนะครับ มันก็จะมีพวก cell membrane นะครับ หรือว่าเยื่อหุ้มเซลล์ บาง eukaryotic cell นะ eukaryotic cell บางชนิดนะครับ มันก็จะมี ในส่วนของ cell wall ถูกไหมครับ มันก็จะมีในส่วนของ cell wall หรือว่า ผนังเซลล์นะครับ มันก็จะอยู่นอก cell membrane อีกชั้นหนึ่งแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ มันก็จะมีในส่วนของ cell wall นะครับ หรือว่าผนังเซลล์ นะครับ อยู่ข้างนอกอีกทีหนึ่ง ส่วน ใต้นะครับ ใต้ cell membrane ทั้งหมดตรงนี้นะครับ ใต้ cell membrane ทั้งหมดตรงนี้เลย เราเรียกมันว่าโปรโตพลาซึมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่เขียนเป็น mind map นะ จะได้ดูง่ายๆแล้วกัน สมมุติเรามีเซลล์ใช่ปะ เราก็จะแบ่งออกเป็นส่วนที่มันห่อหุ้มเซลล์ ส่วนที่ห่อหุ้มเซลล์เนี่ยนะครับ มันก็จะมี cell membrane หรือว่าเยื่อหุ้มเซลล์เนาะ นะครับ กับมันก็จะมีส่วนของผนังเซลล์หรือว่า cell wall นะครับ ใต้เยื่อหุ้มเซลล์ทั้งหมดเราก็จะเรียกมันว่าโปรโตพลาซึมนะครับ เราก็จะเรียกมันว่าโปรโตพลาซึม คราวนี้เราจะแบ่งต่อ คราวนี้เรามาสังเกตที่โปรโตพลาซึมนะครับ โปรโตพลาซึมเราจะแบ่งต่อนะครับ ก็คือมันจะมีส่วนของนิวเคลียส โปรโตพลาซึมนะ มันจะแบ่งเป็นนิวเคลียส กับส่วนข้างนอกนิวเคลียสตรงนี้ทั้งหมด กับส่วนข้างนอกนิวเคลียสตรงนี้ทั้งหมด เราเรียกมันว่า ไซโทพลาซึม นะครับ เพราะฉะนั้นส่วนของโปรโตพลาซึมเราจะแบ่งต่อเป็น นิวเคลียส กับเราจะแบ่งต่อเป็น ไซโทพลาซึม นะครับ เราจะแบ่งต่อเป็นนิวเคลียสกับเราจะแบ่งต่อเป็นไซโทพลาซึมนะครับ คราวนี้ไซโทพลาซึมก็จะแบ่งต่ออีกนะ โอเค เดี๋ยวพี่ไฮไลท์ไซโทพลาซึมให้ดูก่อน ตอนนี้ไซโทพลาซึมของเรามันคือตรงนี้ สีเหลืองตรงนี้ทั้งหมดเนี่ย อันนี้คือไซโทพลาซึม ถูกไหมอันนี้คือไซโทพลาซึม สีเหลืองทั้งหมดตรงนี้นะครับ เราเรียกว่าไซโทพลาซึม โอเค ส่วนสีส้มเนาะก็คือนิวเคลียสถูกไหมอันนี้คือนิวเคลียส โอเค คราวนี้ไซโทพลาซึมก็จะแบ่งต่ออีกนะครับ ไซโทพลาซึมเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นสิ่งที่เราเรียกว่าออร์แกเนล ออร์แกเนลคือโครงสร้างภายในเซลล์ถูกปะที่ทำหน้าที่ต่างๆ หน้าที่อะไรเดี๋ยวค่อยว่ากัน เนาะมันก็จะมีพวกออร์แกเนลอยู่ข้างในตรงนี้ มีพวก organelles ส่วนของเหลวนะครับที่มันอยู่ข้างนอกออร์แกเนลก็คือพวกนี้ ของเหลวที่มันอยู่ข้างนอกพวกนี้ทั้งหมดนะครับเราเรียกมันว่า ไซโทซอลนะครับของเหลวตรงนี้เราเรียกว่าไซโทซอล นะเพราะฉะนั้นไซโทพลาซึมมันจะแบ่งออกเป็นส่วนที่เป็นออร์แกเนลส์นะครับกับส่วนที่เป็นไซโทซอลก็คือเป็นของเหลว เป็นของเหลวนะครับ โอเคนะ คราวนี้ เรามาดูส่วนของ organelles กันนิดหนึ่งนะครับ อย่างที่เราบอกนะว่า organelles มันคือโครงสร้างภายในเซลล์ที่ทำหน้าที่ต่างๆ คราวนี้เราจะแบ่งกลุ่มของ organelle เป็น 2 กลุ่มง่ายๆก่อนนะครับ คือ organelles ที่มันไม่มีเยื่อหุ้มนะครับ เป็น organelles ที่มันไม่มีเยื่อหุ้ม ไม่มี membrane หรือไม่มีเยื่อหุ้มนะครับ กับกลุ่มของ organelles ที่มันมี membrane หรือว่ามีเยื่อหุ้ม organelles ที่มันไม่มีเยื่อหุ้มเนี่ยนะครับ มันจะมี 2 ตัวหลักๆ ก็คือไรโบโซม นะครับ มันจะเป็นไรโบโซมกับในส่วนของไซโทสเกเลตัน นะเดี๋ยวก็ได้ไปดูกันนะครับ ส่วนอันที่มันมี membrane นะครับ หรือว่าอันที่มันมีเยื่อหุ้มเนี่ย ก็คือเราก็จะแบ่งต่อเนาะ เป็นกลุ่มที่มีเยื่อหุ้ม 1 ชั้นนะครับ กับกลุ่มที่มีเยื่อหุ้ม 2 ชั้น กลุ่มที่มีเยื่อหุ้ม 1 ชั้นเนี่ย ก็เช่นพวก vacuole นะครับ ER endoplasmic reticulum นะ เดี๋ยวไปพูดต่อเนาะ Golgi body ไลโซโซมแบบเนี้ย นะครับ ส่วนออร์แกเนลที่มันมีเยื่อหุ้ม 2 ชั้นนะ ก็จะมี 2 ตัวหลักๆนะครับ ก็คือ คลอโรพลาสต์ กับ ไมโท คอนเดรีย กับไมโทคอนเดรีย นะครับอันนี้ก็คือการจัดระเบียบภายในเซลล์ของพวกยูคาริโอติกเซลล์ นะครับ คราวนี้อันนี้อะไรเนี่ยอ๋ออันนี้เปรียบเทียบเซลล์พืชกับเซลล์สัตว์ง่ายๆก่อน อันนี้เป็นการเปรียบเทียบเซลล์พืชกับเซลล์สัตว์ง่ายๆก่อนนะครับ ถ้าเป็นในเซลล์สัตว์ ปกติแล้วมันจะไม่มีผนังเซลล์ ส่วนเซลล์พืชมันจะมีถูกปะเซลล์สัตว์มันจะไม่มีผนังเซลล์ นอกจากนี้มันจะยังไม่มีออร์แกเนลที่มีชื่อว่าคลอโรพลาสต์ เซลล์สัตว์ไม่มีผนังเซลล์ไม่มีคลอโรพลาสต์ แล้วมันจะไม่มีแวคคิวโอที่เราเรียกมันว่า central vacuole vacuole มีหลายชนิดเนาะ นะครับ ในสัตว์เนี่ยมันจะไม่เจอ vacuole ชนิดที่เราเรียกว่า central vacuole แต่ถ้าเป็นในพืชนะครับ ถ้าเป็นใน plant cell หรือในเซลล์พืชเนี่ย มันจะไม่เจอโครงสร้างที่เราเรียกว่า centriole คืออะไรเดี๋ยวค่อยไปว่ากันเนาะ อันนี้ให้ เปรียบเทียบเฉยๆนะครับ เปรียบเทียบง่ายๆก่อน